สวัสดีครับ ค่าของคน อยู่ที่ไหน ใช่รวยหรู ใช่ตัวกูของกูอยู่เสมอ ไม่ต้องมี ทาสทาสามาออเออ ใช่ต้องรอ ใครบำเรอเสนองาน <coughs> ค่าของคนอยู่ที่ผลที่ตนสร้าง จะถูกบ้างผิดบ้างคือทางผ่าน ผิดเป็นครูถ้าคิดสู้อยู่นานๆ รู้พอเหมาะ พอประมาณแต่พอดี อายุการผ่านไปให้ตระหนัก ยิ่งอยู่นานยิ่งเป็นหลักโดยศักดิ์ศรี ทุกๆสิ่งที่สามัญอันพึงมี ต้องผ่องถ่ายสู่วิถีเพื่อคลี่คลาย สังคมเครียดฟาดฟันกันปี้ป่น ก็เพราะคนบนกองกิเลสหมาย ไม่สงบ มีแต่ขุ่นและวุ่นวาย สาดซัดแต่สิ่งเลวร้ายทำลายกัน ยิ่งเสาลึกแผลยิ่งกว้างหมดทางแก้ ยิ่งไร้คนดูแลอย่างสร้างสรรค์ ยิ่งวางแผนใช้เล่ห์เกทับกัน ยิ่งเมามันยิ่งบานปลายตายยกลัง ค่าของคนจนสุดท้ายที่ไร้ค่า ตราบยังเห็น บ่วงมายา สวยสะพรั่ง ทั้งส่วนรวมเขาและเรามีแต่พัง นี่คือกฎ อนิจจังอนัตตา ครูเล็กลำปางวรกรออนไลน์ พอใจก็สุขดีพอดีก็สุขใจนะครับ